สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิม นี่คือทีมงานสายเรือเรานะฮะ คืนนี้มาโหลดที่ เอ สาม เหมือนเดิมนะฮะ ทีมงานโหลดเรือเรา ฝั่ง A นะฮะ ฝั่ง A โอ้โห ต่อแถวกันบานเลย ค่ำคืน อาจจะดูมืดมืดหน่อย ขอให้ดูบรรยากาศ โหลดเรือ โหลดเรือ บรรยากาศท่าเรือยามมื้อคืนเนาะ ทีมงาน ไม่ยอมหลับนอมนอน วันนี้เราโหลดเรือลำเดียวนะครับ เรือว่านไห่ โหลดเรือลำเดียวรถประมาณ ยี่สิบกว่าคัน ฝั่งโน้นจะเป็น บี ห้า นะฮะ ฝั่งโน้นจะเป็น บี ห้า บี ห้า บี สี่ นะครับ ฝั่งตรงข้ามเรานี่เป็น บี สาม นะครับ บี สอง ครับผม บี สอง เอเวอร์กรีนก็กำลังโหลดเหมือนกัน ถัดไปอีกหน่อยหนึ่งเป็นเรือลำใหญ่เลยครับ เรือลำใหญ่ของ บี หนึ่ง บี หนึ่ง นี้เป็นเรือ อ่า เป็นเรือชื่อเรืออะไรไม่รู้ครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะทีมงานเราครับ อันนี้ก็ต่อแถวกันรอโหลด รอจับตู้โหลดอยู่ใน